สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คู่รักเสริมดวง 12 นักษัตรในตำราจีนได้ให้ความสำคัญกับคู่ใดที่เป็นปีชง เพราะการเลือกได้คู่ดีเป็นปีที่ไม่ชงกันนั้นย่อมเป็นคู่ดีมีมากด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่กันอย่างมั่งมีสีสุขชีวิตอุดมสมบูรณ์จะอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลาน สำหรับคนปีมะเมียนั้นในตำราได้กล่าวไว้ว่าปีมะเมียม้าแข่งชอบวิ่งไปข้างหน้า ต่อสู้ฟันฝ่าชีวิตล้มลุกคลุกคลาน แต่ภายหลังจะได้ดีมีสุข และปีที่เสริมดวงกันจะแต่งงานกันจะเป็นหุ้นส่วนกันจะคบหากัน จะร่วมกันทำธุรกิจแล้วเสริมดวงกันก็คือ 1 คนปีขาลปีเสือเสริมการเงิน 2 คนปีมะแมปีแพะเสริมความคิด และ 3 ปีจอส่งเสริมความรัก ส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือคนปีชวด เพราะม้ากับหนูไม่กินเส้นกัน อยู่ด้วยกันมักทะเลาะกันเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่ร่ำไป ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจาก